สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอาหารไทยนะคะ แถวบ้านพี่ลดาค่ะ วันนี้จะชวนพี่สาวไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าไม่ได้เจอแกนานค่ะ หลังจากที่ไปเยี่ยมพ่อใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ก็ได้โอกาสค่ะ ขี้เกียจทำกับข้าวตอนเย็นนี้นะคะ เราจะออกไปข้างนอกไปหากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านกันค่ะ มีบทกลอนมาฝากอีกแล้วจ้า หลังจากเยี่ยมพ่อใหญ่แล้ว เราหิวข้าว กับพี่สาวพากันไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะทำงานเหนื่อยทั้งวันเลยทีเดียว จากนั้นเราก็เดินเลี้ยวเข้าไปร้านอาหารไทย นี่แหละค่ะร้านอาหารไทยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะหกโมงเย็นพอดีเลย แล้วก็ลูกค้าเขาก็ยังไม่มานะคะ ยังเงียบเงียบอยู่ เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ รอกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่ลัดดานะคะ จะอร่อยอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ฟังค่ะ ขณะที่เรานั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็สั่งน้ำชาร้อนๆจัสมินชามาดื่มกันค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ปกติเนาะเราไปร้านอาหารไทยเราก็จะสั่งโน่นนี่นั่นนะ แต่นี่เราก็จะกินแค่อาหารจานด่วนจานเดียวค่ะ อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ นี่นะก๋วยเตี๋ยวจานโปรดมาแล้วนะคะ ก็พอดิบพอดีเลยไม่เยอะไม่น้อยกินได้อิ่มพอดีเลยค่ะแล้วพี่ลดาก็จะปรุงให้แน่นๆเลยนะคะ ใส่พริกตั้งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ การกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะต้องปรุงตามรสที่เราชอบค่ะ จะเปรี้ยวหวานเค็มนัวนะคะ ปรุงตามชอบเลยค่ะสำหรับพี่ลดาแล้วเนี่ยจะชอบแบบเผ็ดๆนะคะ ใส่พริกไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม